กลับมากันที่กองทัพเรืออีกครั้งนะคะผู้บัญชาการทหารเรือนั้นออกมายอมรับว่ามีแผนในการจัดหาเฮลิคอปเตอร์เพิ่มสามลำนะคะเพื่อทดแทนเครื่องที่ปลดประจำการโดยยืนยันว่าเป็นแผนการจัดซื้อที่จัดซื้อไว้ล่วงหน้าไม่ใช่อาศัยเหตุเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพบกตกค่ะ พลเรือเอกกำธร พุ่มหิรัญผู้บัญชาการทหารเรือนั้นบอกว่ากองทัพเรือได้เพิ่มความระมัดระวังและดูแลการใช้อากาศยานต่างๆมากขึ้นภายหลังเกิดเหตุเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพบกตกที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีซึ่งในส่วนของกองทัพเรือเคยมีเฮลิคอปเตอร์แบบฮิวอี้ใช้งานแต่ได้ปลดประจำการไปหมดแล้วโดยขณะนี้มีเฮลิคอปเตอร์ประจำการประมาณ ยี่สิบเก้า ลำคือแบบเบลสองหนึ่งสอง เบลสองหนึ่งสี่ และแบบซีฮอคซึ่งกองทัพเรือได้ดูแลตามขั้นตอนในการพร้อมใช้งานและได้ย้ำให้กำลังพลปฏิบัติตามกฎนิรภัยการบินเพื่อความปลอดภัยแต่กองทัพเรืออยู่ระหว่างจัดหาเฮลิคอปเตอร์เพิ่มอีกสามลำเพื่อทดแทนเฮลิคอปเตอร์ที่จะปลดประจำการโดยยืนยันว่าเป็นการทยอยจัดหาในส่วนที่ขาดแคลนและทดแทนในส่วนที่ปลดประจำการซึ่งเป็นแผนที่ต้องวางไว้ล่วงหน้าไม่ใช่เกิดการสูญเสียแล้วค่อยคิดโดยการจัดซื้อจัดหามีแผนระยะห้าปีและสิบปีซึ่งจะพิจารณาจากความต้องการว่าขาดแคลนในส่วนไหนและพิจารณางบประมาณจัดซื้อตามความจำเป็นซึ่งเชื่อว่าไม่ว่าเป็นรัฐบาลไหนก็คงต้องเข้ามาดูแลและจัดการในเรื่องนี้
เราเราก็มีที่จะจัดหาใหม่ก็แค่สองสามลำนะครับทดแทนเครื่องที่เก่า แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่าตามปกติเฮลิคอปเตอร์ก็ใช้งานได้นาน ถ้าเรามีการปฏิบัติบำรุงตามระยะเวลามีการเปลี่ยนอะไหล่ตามระยะเวลาซึ่งเราก็พยายามทำให้ได้มากที่สุดนะครับ คือตามปกติแล้วเนี่ยเราจะมีอัตราอยู่ว่าหน่วยเนี่ยจะต้องมีเฮลิคอปเตอร์กี่เครื่องนะครับ แล้วในขณะที่บางส่วนก็ใช้งานไปแล้วอายุเกินแล้วอย่าง ยู เอช วัน เอช เนี่ย ฮิวอี้เนี่ยเราก็ปลดไปแล้วเนี่ยก็ต้องมาหาพวกนี้มาทดแทนหารุ่นใหม่ๆมาทดแทนซึ่งก็เป็นแผนการจัดหาประจำ ซึ่งเราต้องคิดไว้ล่วงหน้านะฮะไม่ใช่เป็นเพราะว่าการสูญเสียแต่อย่างใดนะฮะ
ผู้บัญชาการทหารเรือยังกล่าวถึงความคืบหน้าในการดำเนินการตามแผนจัดซื้อเรือดำน้ำจากประเทศเยอรมนีว่าได้มีการเจรจาแล้วซึ่งเยอรมนีพร้อมจะ ยืดเวลาจัดซื้อกับไทยออกไปจนถึงเดือนกันยายนนี้แต่เยอรมนีขอสงวนสิทธิ์ในการขายให้กับประเทศอื่นหากมีประเทศอื่นสนใจซื้อ